ทุกคนมีอาชีพที่อยากทำแต่ว่ายังไม่เคยได้ลองทำไหมคะ นกก็มีเช่นกันค่ะ อยากทำงานในร้านหนังสือค่ะ แล้ววันนี้นะคะ นกก็อยู่หน้าร้านนายอินค่ะ นี่สวัสดีค่ะเอ่อขอถ่ายได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
อ่าสวัสดีครับชื่อป๊อปครับผม
หนูชื่อนกนะคะ ช่วย train ให้หนูเป็นพนักงานขายหนังสือได้ไหมคะ
ได้ครับได้
เริ่มงานค่ะ ได้เริ่มงานแล้วค่ะทุกคน เราจะต้องติดป้ายอันนี้ก่อนนะคะ พนักงานพร้อมแล้วค่ะ
ปกติการเรียนหนังสือมันจะซ้อนอย่างนี้ไม่ได้
สรุปวันนี้เราจะได้จัดหนังสือเสร็จไหมเพราะว่าเจอแต่หนังสือตัวเองชอบ
มาเริ่มจากหมวดแรกก่อนค่ะ เรียงหนังสือในหมวดบริหารและการจัดการค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ น่าอ่านไหมคะฝีมือพี่ป๊อปค่ะ
คะ
นกนกลูกค้ามา
อ้าวเราต้องทำไงคะ
ก็ต้องเดินไปต้อนรับลูกค้าก่อนนะครับสอบถามความต้องการลูกค้าแป๊บหนึ่ง
เอาเลยเหรอ
เอาเลยเอาลองลองลอง
นายอินสวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าอยากได้หนังสือประเภทไหนคะ
อยากดูพวก how to อะไรอย่างเงี้ยค่ะแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
เอ่อเอาทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะใช่ค่ะ จงคบค้ากับความร่ำรวย ความลับของมนุษย์พลังสูงค่ะ
คือบางคนก็จะคิดว่าเราจะต้องตื่นเช้ามาเท่านั้นถึงจะประสบความสำเร็จ
ปิดจ็อบ
ต่อไปก็มาเขียนคำแนะนำหนังสือแบบนี้กันค่ะ
เป็นคำอะไรที่เราอยากจะส่งต่อ
นี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำ recommend ลงไป และนี่ก็คือหนังสือค่ะทุกคน เสร็จภารกิจไปอีกหนึ่งอย่างค่ะทุกคน
นายอินครบรอบ สามสิบสอง ปีมีของขวัญพิเศษให้กับนักอ่านด้วยนะคะ
และสมาชิกสามารถนำคะแนนสะสมมาแลกส่วนลดได้ค่ะ
ซื้อเล่มที่ สอง ลดไปเลย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ซื้อครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รับกระเป๋าอ่านให้หายคิดถึง มีให้เลือก สอง สีนะคะ สายแบกห้ามพลาดน่ารักสุดๆ
เกิดความคิดถึงค่ะ อยากเดินไปหามุมโปรดที่ตัวเองชอบอ่าน
ทุกเล่มในมุม How to คือสิ่งที่เยียวยาจิตใจของเรา แล้วก็ทำให้เราอยากอ่านหนังสือค่ะ เราอยากชวนเพื่อนๆมาอ่านหนังสือด้วยกันที่ร้านนายอินนะคะ กล้าที่จะถูกเกลียดนี่เป็นหนังสือเล่มโปรดเลยค่ะ
ลูกค้าเข้าเดี๋ยวช่วยพี่ไปแพ็คของให้พี่ก่อน
อ๋อ ลูกค้าเข้าค่ะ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 
ครับเชิญเลยครับ
ค่ะ